ชุดตำนานเล็กเซี่ยวหง ตอนหงษ์ผงาดฟ้า โกเล้ง นอนพรัตน์ เสียงเพลงอันโศกซึ้ง หมู่บ้านหมื่นเหมยยังไม่มีดอกเหมย ตอนนี้เพิ่งเป็นเดือนสี่ ดอกท้อและดอกคุกคูกำลังเบ่งบานสะพรั่ง หวยมั่วเหลายืนอยู่ท่ามกลางทะเลดอกไม้ แทบไม่คิดไปจากที่นี้ ใบหน้าสงบราบเรียบของมันพลันปรากฏประกายชนิดหนึ่ง คล้ายดรุณีแรกรักจับจ้องมองคนรักของตนก็มิป่าน เล็กเซี่ยวหงอดกล่าวไม่ได้ว่า ข้าพเจ้าไม่คิดทำลายบรรยากาศ แต่พวกเราต้องเข้าหมู่บ้านในตอนนี้ ไม่เช่นนั้น พอมืดค่ำลง ใส่เมืองช่วยสอกก็ไม่รับแขกอีก หวยมั่วเหลากล่าวว่า กระทั่งท่านก็ไม่ต้อนรับ มิผิด หากมันไม่อยู่ในหมู่บ้านเล่า มันต้องอยู่แน่นอน แต่ละปีมันอย่างมากออกจากบ้านเพียงสี่ครั้ง มีแต่ตอนฆ่าคนค่อยออกไป หมายความว่าในปีหนึ่งมันอย่างมากฆ่าคนสี่คน เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า มีหนำซ้ำฆ่าแค่คนสมควรฆ่า อืม ท่านเข้าไปหามัน เราจะรอท่านอยู่ที่นี้ เล็กเซี่ยวหงไม่กล่าวกระไรอีก หากหวยมั่วเล้าตกลงใจเรื่องราวอันใด ไม่มีผู้ใดบันดาลให้มันเปลี่ยนความตั้งใจได้ หวยมั่วเล้ากล่าวช้าๆ ท่านพอพบพานไซมึงช่วยสอบ ทางที่ประเสริฐทดลองใช้วิธีของเราก่อน จากนั้นค่อยใช้วิธีของท่าน เล็กเซี่ยวหงส่งเสียงดังอืม สาวเท้าเข้าหมู่บ้าน ภายในห้องไม่มีดอกไม้ แต่ปกคลุมด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้จางๆ เล็กเซี่ยวหงเอนกายบนเก้าอี้ที่ถักสานจากเถาวัลย์ จับจ้องมองไซมึงช่วยสอบ ไซมึงช่วยสอบนั่งอยู่ด้านตรงข้าม มันสวมชุดยาวสีขาว เนื้อผ้าบางเบาและอ่อนนุ่ม เสียงขลุ่ยวิเวกแว่วมาตามลม คล้ายอยู่ใกล้แต่คล้ายอยู่ไกลยิ่ง ไม่ทราบคนเป่าขลุ่ยเป็นใคร เล็กเซี่ยวหงทอดถอนใจกล่าวว่า ในชีวิตท่านเคยกลัดกลุ้มใจหรือไม่ ไซมึงช่วยสอบกล่าวว่า ไม่เคย ในโลกนี้มีสิ่งที่ท่านไม่ได้มาหรือไม่ ไม่มี ท่านพึงพอใจต่อความเป็นอยู่ของตัวเองจริงๆ อืม เนื่องเพราะเราไม่ได้ตั้งความหวังสูงเกินไป เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ดังนั้นท่านไม่เคยขอร้องผู้คนมาก่อน ไม่เคย หากมีคนมาขอร้องท่าน ท่านก็ไม่ยอมรับปาก ไม่ยอม เล็กเซี่ยวหงถามย้ำว่า ไม่ว่าผู้ใดขอร้องท่าน ขอร้องด้วยเรื่องใด ท่านล้วนไม่ยอมรับปาก เรื่องที่เราคิดกระทำ ไม่ต้องให้ผู้อื่นมาขอร้องเรา ไม่เช่นนั้น ไม่ว่าผู้ใดรุดมาขอร้อง ล้วนปรากฏผลเช่นเดียวกัน เล็กเซี่ยวหงถามโพล่งว่า หากมีคนคิดเผาบ้านของท่านเล่า ผู้ใดคิดเผาบ้านของเรา ข้าพเจ้าเอง ไซมึงช่วยสอกหัวร่อแล้ว มันน้อยครั้งจะหัวร่อ ดังนั้นรอยยิ้มมัน คล้ายแฝงแววเย้ยหยันชนิดหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ข้าพเจ้ารุดมาครั้งนี้ ต้องการให้ท่านช่วยเหลือข้าพเจ้าประการหนึ่ง ข้าพเจ้าลั่นปากต่อผู้อื่นแล้วว่า หากท่านไม่ยินยอมติดตามข้าพเจ้าออกไป ข้าพเจ้าจะจุดไฟเผาบ้านของท่าน ใส่มึงช่วยสอบเพ่งมองเล็กเซี่ยวหงเนิ่นนานจึงกล่าว เรามีสหายไม่มากนัก อย่างมากไม่เกินสามคนท่านเป็นหนึ่งในสามนั้น ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ใส่มึงช่วยสอบกล่าวเสริมขึ้น ดังนั้นหากท่านคิดเผาบ้านของเราก็ลงมือได้ทุกเมื่อเริ่มเผาจากที่ใดก็ได้ เล็กเซี่ยวหงตะลึงลานกับที่คนผู้นี้ลั่นปากคราใดเฉกเช่นเกาทันหลุดจากแหล่งไม่มีวันวกกลับมา ใส่มึงช่วยสอบกล่าวอีกว่า ห้องคลังทางด้านหลังสะสมฟืนและน้ำมันสนเราขอเสนอให้เริ่มเผาตั้งแต่ที่นั้น ทางที่ประเสริฐเผาในตอนค่ำคืนเปลวไฟที่ลุกไหม้ยามค่ำคืนคงสว่างไสวยิ่ง เล็กเซี่ยวหงพลันกล่าวว่า ดูท่าไม่มีวิธีสร้างความหวั่นไหวแก่ท่านจริงๆมิใช่ไม่มีวิธี เล็กเซี่ยวหงฉุกใจคิดกล่าวว่าข้าพเจ้ายังมีวิธีใด ใส่มึงช่วยสอดยิ้มพลางกล่าวว่า ขอเพียงท่านยินยอมโกนหนวดทิ้งท่านต้องการให้เราทำอย่างไรเราจะปฏิบัติตามนั้น ตอนที่เล็กเซี่ยวหงนำไซมึงช่วยสอออกจากหมู่บ้านหมื่นเหมยได้แปรเปลี่ยนไป คิ้วสี่คิ้วของเล็กเซี่ยวหงตอนนี้หลงเหลือเพียงสองคิ้วตำแหน่งที่เคยมีหนวดงอกเงยเปลี่ยนเป็นเกลี้ยงเกลาราวทารกแรกเกิด น่าเสียดายที่หวยมั่วเล้ามองไม่เห็น มันก็ไม่เห็นไซมึงช่วยสอบแต่ยังทักทายว่า ไซมึงจึงจูประมุขหมู่บ้านแซ่ไซมึง ไซมึงช่วยสอบย้อนถามว่าหวยมั่วเล้า หวยมั่วเล้าผงกศีรษะกล่าวว่า น่าเสียดายที่เราเป็นคนพิการไม่อาจยนบุคลิกของจอมกระบี่แห่งยุค ท่านมองไม่เห็นจริงๆจึงจู้คงเคยได้ยินหวยมั่วเล้าแม้มีดวงตาแต่ก็บอดราวค้างคาว หรือท่านได้ยินเสียงฝีเท้าของเราจึงล่วงรู้การมาของเรา มันมีความเชื่อมั่นต่อเพลงกระบี่และตัวเบาของตนเองมั่นใจว่าฝีเท้ามันไม่บังเกิดซุ้มเสียงผิดปกติ หวยมั่วเล้ากล่าวว่า เท่าที่เราทราบในโลกมีผู้คนเพียงสี่ห้าคนสามารถเคลื่อนไหวโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ จึงจูเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น แต่ท่านยังคงล่วงรู้การมาของเรา นั่นเนื่องเพราะจึงจูพกรังสีการฆ่าฟันชนิดหนึ่ง ไซมึงช่วยสอบทวนคำว่ารังสีการฆ่าฟัน กระบี่วิเศษหลุดจากฝักจะบังเกิดรังสีกระบี่ ในชีวิตจึงจูฆ่าคนมากมายสุดคณานับไหนเลยไม่แฝงรังสีการฆ่าฟัน มีหน้าเล่าท่านไม่กล้าเหยียบย่างเข้าหมู่บ้านเราที่แท้ไม่อาจทนทานรับรังสีการฆ่าฟันของเรา หวยมั่วเหลายิ้มพลางกล่าวว่า ไม้ดอกที่นี้งดงามสะพรั่งหากจึงจูสามารถชื่นชมรังสีการฆ่าฟันจะค่อยๆเสื่อมคลาย ดอกไม้แม้งดงามแต่ไหนเลยทัดเทียมกับประกายโลหิตตอนฆ่าคนได้ อ้อ ใส่มึงช่วยสอบตาทอประกายพิสดารกล่าวว่า ต่ำใต้เต็มไปด้วยคนไร้สัจจะไร้คุณธรรมที่ฆ่าไม่หมดสิ้น ตอนที่กระบี่ท่านแทงใส่คอหอยพวกมันเห็นประกายโลหิตกระเซ็นออกจากใต้กระบี่ของท่าน จะพบว่านั่นเป็นวินาทีบรรเจิดเพลิดเพล้วไม่มีเรื่องใดเทียบเทียมได้ มันพลันหันกายจากไป ม่านพลบค่ำเลือนรางในพุ่มไม้ดอกคล้ายคลี่คลุมด้วยแพรบางเบาผืนหนึ่งร่างมันพลันหายลับกับม่านสนธยา หวยมั่วเล้าถอนใจเบาๆกล่าวว่า ตอนนี้เราเพิ่งทราบมันไฉนฝึกปรือเพลงกระบี่เช่นนั้นได้ เล็กเซี่ยวหงส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงถามไถ่หวยมั่วเล้ากล่าวว่า เนื่องเพราะมันยึดถือการฆ่าคนเป็นเรื่องสวยงามและสูงส่ง มันมอบกายมอบใจเพื่อการนี้จนหมดสิ้น มีแต่ตอนฆ่าคนมันจึงมีชีวิตอย่างแท้จริง ส่วนช่วงเวลาอื่นเพียงเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย เล็กเซี่ยวหงอึ้งไปวูบจึงกล่าว โชคดีที่คนที่มันฆ่าล้วนสมควรตายหวยมั่วเหลายิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวกระไรอีก ดาวริบหรี่เพิ่งลอยขึ้นเดือนดวงเสี้ยวประดับบนยอดไม้ไกลตาม่านวิการทั้งลี้ลับทั้งสวยงาม เล็กเซี่ยวหงอดกล่าวมิได้ ท่านใหญ่ไม่ถามข้าพเจ้าการเดินทางครั้งนี้ประสบผลอย่างไรหวยมั่วเหลากล่าวว่า เราทราบว่าท่านเกลี้ยกล่อมมันสำเร็จแล้ว ท่านทราบได้อย่างไร มันพลันผละจากไปแต่ท่านไม่มีโทสะแสดงว่าพวกท่านกำหนดที่นัดพบกันแล้ว เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าใช้วิธีใดเกลี้ยกล่อมมันเป็นผลสำเร็จหวยมั่วเหลายิ้มพลางกล่าวว่า หากเราคาดเดาได้ก็บอกออกไปแล้ว เล็กเซี่ยวหงลูบคลำตำแหน่งที่เคยไว้หนวดขณะจะกล่าวกระไรพลันพบว่ารอยยิ้มบนใบหน้าหวยมั่วเหลาชะงักค้าง เล็กเซี่ยวหงอดถามไม่ได้ ท่านพบเห็นอะไรหวยมั่วเหลาไม่ตอบคำคล้ายเงี่ยหูสดับฟังซุ้มเสียงลี้ลับอันใด เป็นซุ้มเสียงที่มีแต่มันจึงได้ยิน มันพลันเปลี่ยนทิศทางเดินไปยังหลังหมู่บ้านเล็กเซี่ยวหงได้แต่ติดตามไปม่านวิการยิ่งมืดมิดแสงเดือนประกายดาวล้วนเร้นหายไปกับหลังเขา ทันใดเล็กเซี่ยวหงก็ได้ยินเสียงเพลงวิเวกแว่วแฝงท่วงทำนองหมองหม่นตรมตรอมบีบคั้นจิตใจผู้คนแหลกสลายเนื้อร้องก็โศกซึ้งตรึงใจยิ่งพร่ำพรรณนาถึงดรุณีมากรักนางหนึ่ง บรรยายชะตากรรมอันอาภัพต่อคนรักก่อนที่จะสิ้นลมปราณ เล็กเซี่ยวหงไม่ได้สดับฟังเนื้อร้องอย่างละเอียดเนื่องเพราะเขาพบว่าสีหน้าหวยมั่วเล้าประหลาดพิกลยิ่งต้องถามอีกครา การก่อนท่านเคยได้ยินเพลงนี้หรือ การก่อนท่านเคยได้ยินเพลงนี้หรือหวยมั่วเล้าผงกศีรษะกล่าวว่า เราเคยได้ยินคนร้องเพลงนี้ คนร้องเป็นใคร เซียงกัวปวยอี เล็กเซี่ยวหงมักบอกว่าในโลกนี้มีสิ่งเชื่อถือได้รวมสิบสองชนิดหนึ่งในจำนวนนั้นคือหูของหวยมั่วเหลา เรื่องที่ผู้อื่นพบเห็นกับตาบางครั้งอาจดูผิดแต่หวยมั่วเหลาไม่เคยฟังผิดมาก่อน เหตุการณ์ชัดแจ้งยิ่งคนร้องเพลงในตอนนี้คือเซียงกัวปวยอี ดรุณีที่หายสาบสูญอย่างลึกลับไฉนพลันปรากฏกายในที่นี้อย่างกระทันหัน เหตุใดจึงซ่อนกายในป่าเขารกร้างเพียงลำพังร้องเพลงโศกซึ้งรันทดออกมา นางร้องเพลงต่อผู้ใด หรือนางก็เป็นเช่นเดียวกับดรุณีอาภัพในเนื้อร้องพร่ำพรรณนาถึงชะตากรรมของนางต่อคนรักก่อนตาย เล็กเซี่ยวหงไม่ได้ถามต่อเนื่องเพราะในม่านวิการพลันปรากฏแสงไฟขึ้นจุดหนึ่ง เสียงเพลงดังมาจากทิศทางที่ปรากฏแสงไฟหวยมั่วเหลาทุ่มเทท่าร่างพุ่งปราดไปยังด้านนั้น มันแม้มองไม่เห็นมันแม้มองไม่เห็นแสงโคมไฟแต่สามารถพุ่งปราดไปยังทิศทางที่ถูกต้อง แสงโคมยิ่งมายิ่งเคลื่อนใกล้เล็กเซี่ยวหงจำแนกออกว่าเป็นศาลเจ้าเล็กๆหลังหนึ่งไม่ทราบประดิษฐานเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเจ้าพระภูมิ ยามนั้นเสียงเพลงพลันชะงักขาดหายแผ่นฟ้าแผ่นดินเปลี่ยนเป็นเงียบงันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก เล็กเซี่ยวหงเหลือบมองหวยมั่วเหลาแวบหนึ่งอดกล่าวไม่ได้ว่า นางร้องเพลงให้ท่านฟังจริงๆคงไม่จากไป แต่นางไปแล้ว ภายในศาลเจ้าป่าเขาแม้ยังจุดโคมไฟแต่ไม่พบเห็นเงาร่างผู้คนอีก เจ้าป่าเขาหน้าดำทะมึนถือแส้เหล็กกล้าขี่อยู่บนหลังเสือคล้ายตระเตรียมหวดแส้โบยกระหน่ำโจรร้ายและคนช่อฉน ผดุงความยุติธรรมให้กับคนดีงาม บนแท่นบูชาสีน้ำมันกระเทาะหลุดร่วงจัดวางอ่างทองเหลืองคร่ำคร่าใบหนึ่ง ในอ่างบรรจุน้ำใสบนผิวหน้าลอยไว้ด้วยผมสีดำขลับหลายเส้น หวยมั่วเล้าถามว่าท่านดูอะไร เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า บนแท่นมีน้ำอ่างหนึ่งในน้ำมีเส้นผมหลายเส้น เส้นผม เส้นผมอ่อนนุ่มยิ่งแฝงกลิ่นหอมจางๆของเส้นผมสตรี เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า เป็นเส้นผมของสตรีเมื่อครู่มีสตรีนางหนึ่งอยู่ที่นี้ทางหนึ่งร้องเพลงทางหนึ่งใช้น้ำในอ่างต่างกระจกหวีผมให้กับตัวเองแต่ตอนนี้นางหายสาบสูญแล้ว หวยมั่วเหลาผงกศีรษะช้าๆคล้ายคาดคิดได้แต่แรกว่านางไม่รอมันในที่นี้ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ในเวลาและสถานที่นี้นางกลับมีกระจายหวีผมแสดงว่าเป็นสตรีรักสวยรักงาม หวยมั่วเหลากล่าวอย่างเฉยชาว่า ดรุณีอายุสิบเจ็ด สิบแปดผู้ใดไม่รักสวยรักงาม ท่านเข้าใจว่านางคือเซียงกัวปวยอี หวยมั่วเหลาส่งเสียงดังอืม เล็กเซี่ยวหงเลียบเคียงถามว่าการก่อนท่านคงเคยลูบคลำผมเผ้าของนาง หวยมั่วเหลายิ้มเล็กน้อยยิ้มมีหลายชนิดรอยยิ้มครั้งนี้หมายความว่ายอมรับ เล็กเซี่ยวหงถามอีกว่า นี่เป็นผมของนางหรือไม่ ตนเชื่อถือใบหูและปลายนิ้วของหวยมั่วเล้าหวยมั่วเล้าเคยใช้ปลายนิ้วจำแนกคุณค่าของโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งได้ หวยมั่วเล้ารับเส้นผมไปใช้ปลายนิ้วลูบไล้เบาๆสีหน้าพลันปรากฏแววประหลาดพิกลจำแนกไม่ออกว่าเป็นปิติยินดีหรือเศร้าเสียใจ เล็กเซี่ยวหงถามย้ำว่า นี่เป็นผมของนางจริงๆหวยมั่วเล้าผงกศีรษะรับ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า เมื่อครู่นางยังอยู่ที่นี้ยังสามารถหวีผมร้องเพลงแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ หวยมั่วเล้ายิ้มอีกครา ยิ้มมีหลายชนิดแต่รอยยิ้มของมันครั้งนี้จำแนกไม่ออกว่าเป็นปิติยินดีหรือเศร้าเสียใจ เสียงกัวปวยอีเมื่ออยู่ที่นี้ไฉนไม่รอมัน หากนางไม่ล่วงรู้การมาของมันไม่ทราบร้องเพลงเพื่อผู้ใด เล็กเซี่ยวหงลอบทอดถอนใจไม่ทราบสมควรปลอบโยนมันดีหรือแสร้งเป็นไม่เข้าใจดี ลมหอบหนึ่งโชยจากนอกประตูรูปปั้นเจ้าป่าเจ้าเขาหน้าดำทะมึนขี่เสือร้ายพลันปริแตกแยกออกแส้เหล็กกล้ายาวสี่เชี้ยในมือหักสะบั้นเป็นแปดเก้าท่อน จากนั้นรูปปั้นเจ้าป่าเจ้าเขาก็ปริแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยร่วงหล่นลงบนพื้น ท่ามกลางผงคลีคละคลุ้งเล็กเซี่ยวหงพลันพบว่า บนผนังหลังรูปปั้นเจ้าป่าเจ้าเขามีคนผู้หนึ่งถูกแขวนอยู่กลางอากาศ เป็นคนตายคนหนึ่งคราบโลหิตบนร่างยังไม่เหือดแห้งทรวงอกปักตรึงด้วยพู่กันคู่หนึ่งตรึงมันติดกับผนังศาลเจ้าทั้งเป็น บนพู่กันผูกผ้าปอสีเหลืองดูไปคล้ายธงกวักวิญญาณคนตายสองผืนเขียนข้อความว่า ใช้เลือดล้างเลือดนี่คือผลบั้นปลายของการแส่หาเรื่อง เป็นคำพูดสองประโยคเดิม ที่คงใช้โลหิตเขียนขึ้นคราบโลหิตยังไม่แห้งสนิท เล็กเซี่ยวหงมองไม่เห็นใบหน้าคนตายแต่ทราบว่าผู้ตายเป็นใคร พู่กันที่ปักตรึงบนทรวงอกซากศพของทั้งคู่เป็นของตุลาการหน้าเหล็ก ตุลาการหน้าเหล็กเสียชีวิตในเงื้อมือลิ้วอื้อหึง ฝ่ายตรงข้ามจึงไล่ล่าล้างแค้นใช้เลือดล้างเลือดแต่ผู้ตายไม่ใช่หลิวอื้อหึงหากแต่เป็นท่องโดดเดี่ยวพันลี้ตกโกหึง หลิวอื้อหึงแสวงหาความตายยังไม่ตาย ท่องโดดเดี่ยวพันลี้ไม่คิดตายกลับตายก่อนเล็กเซี่ยวหงขบกรามกล่าวว่า รูปปั้นเจ้าป่าเจ้าเขา ถูกคนใช้กำลังภายในกระแทกทำลายแต่แรก คนตายถูกซ่อนอยู่หลังรูปปั้นรอให้พวกเรามาพบผ่าน หวยมั่วเล้าหน้าเผือดขาวอดถามไม่ได้ว่า ผู้ตายไม่ใช่เสียงกัวปวยอีก ผู้ตายคือท่องโดดเดี่ยวพันลี้ข้าพเจ้าคิดไม่ถึงผู้ตายคนที่สองเป็นมัน หวยมั่วเล้ากล่าวอย่างครุ่นคิดว่า ท่องโดดเดี่ยวพันลี้ไฉนมาที่นี้ เสียงกัวปวยอีก็ไฉนมาที่นี้หรือนางถูกคนบีบบังคับตกไปในเงื้อมือหอเสื้อเขียวแล้ว เล็กเซี่ยวหงขมวดคิ้วกล่าวว่า ปกติท่านปลงได้ตกพอประสบเรื่องของนางไฉนครุ่นคิดไปในทางร้าย อาจบางทีเราห่วงใยกังวลนางเกินไป ใช่แล้ว หากท่านบังเกิดความห่วงใยกังวลก็อดคิดเลยเถิดมิได้ ดังนั้นยิ่งรักลึกล้ำยิ่งบังเกิดความเข้าใจผิดโดยง่ายตอนแยกทางกันก็ยิ่งเจ็บปวดรวดร้าว เล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มกล่าวว่า ไม่ว่าอย่างไรนางยังมีชีวิตอยู่ คนผู้หนึ่งหากถูกมีดค้ำคอไหนเลยร้องเพลงได้น่าฟังปานนั้น ตอนนี้เล็กเซี่ยวหงกำลังร้องเพลงว่า ชีวิตพึงหฤหรรษ์เต็มที่มิควรให้จอกเปล่าคู่จันทรา เล็กเซี่ยวหงนั่งในร้านอาหารของหมู่บ้านชนบทใช้ตะเกียบเคาะจอกสุราร้องไปร้องมาร้องได้เพียงสองประโยคนี้ หวยมั่วเล้าอดกล่าวไม่ได้ เราไม่ได้ตำหนิท่านร้องไม่ดีแต่ท่านสามารถเปลี่ยนเนื้อร้องได้หรือไม่ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่าไม่สามารถ เพราะเหตุใด เนื่องเพราะข้าพเจ้าร้องได้เพียงสองประโยคนี้ หวยมั่วเล้าอดหัวร่อมิได้กล่าวว่า ตามคำร่ำลือเล็กเซี่ยวหงปราดเปรื่องเป็นอัจฉริยะไม่ว่าเป็นวิชาฝีมือใดเพียงร่ำเรียนก็แตกฉานแต่ตอนหัดร้องเพลงยังโง่กว่าลาอีก หากท่านตำหนิข้าพเจ้าร้องไม่น่าฟังตนเองยายไม่ร้องดู เขาต้องการให้หวยมั่วเล้าหัวร่อต้องการให้หวยมั่วเล้าร้องเพลงเนื่องเพราะเขาไม่เคยเห็นหวยมั่วเล้าปลงไม่ตกเช่นนี้มาก่อน หวยมั่วเล้าพลันยกจอกดื่มสุรารวดเดียวหมดสิ้นเอื้อนเพลงว่า ลมใบไม้ร่วงกระโชกผ่าน ฝนกระหน่ำไม่ขาดสาย อยู่ในห้องร้างเพียงเดียวดาย ผ่านวิกาลยาวนานได้อย่างไร นี่เป็นโคลงคำนึงถึงรักของลี้ฮวงกษัตริย์ปลายราชวงศ์น้ำถังส่งร้อยกรองเพื่อราชินีผู้ล่วงลับในเนื้อร้องโศกซึ้งรันทดถ่ายทอดความคิดคนึงหาอย่างสุดซึ้ง เล็กเซี่ยวหงพลันพบว่าหวยมั่วเล้าหลงรักดรุณีที่ทั้งลึกลับทั้งงามสครานนางนี้แล้ว แต่เซียงกัวปวยอี่เล่าร่องรอยของนางลึกลับยิ่งพฤติการของนางก็ประหลาดพิกลกระทั่งเล็กเซี่ยวหงยังคำนวณจิตเจตนานางไม่ออกอย่าว่าแต่หวยมั่วเล้าที่ถลำไปในบ่วงรัก เล็กเซี่ยวหงพลันกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้ร้องได้ไม่ดีแต่ท่านย่ำแย่ยิ่งกว่าอย่างน้อยข้าพเจ้าสามารถบันดาลให้ท่านหัวร่อแต่เพลงของท่านข้าพเจ้ากระทั่งหัวร่อยังหัวร่อไม่ออก หวยมั่วเล้ากล่าวว่า ดังนั้นพวกเราไม่สู้ดื่มสุรา มันเพิ่งยกจอกขึ้นพลันได้ยินคนผู้หนึ่งกล่าวว่า ท่านใดคือเล็กเซี่ยวหงเล็กเสียวเอี้ย ตอนนี้ดึกมากแล้วในร้านอาหารกลางป่าความจริงไม่มีคนย่างกรายมาไฉนมีคนมาเสาะหาเล็กเซี่ยวหง ดูจากการแต่งกายของมันคล้ายเป็นพรานป่าในภูเขามือถือตะกร้าไม้ไผ่ในตะกร้าบรรจุไก่ป่าย่างสุกหลายตัว เล็กเซี่ยวหงอดถามไม่ได้ว่า ท่านเสาะหาเล็กเซี่ยวหงใหญ่กัน พรานป่านั้นวางตะกร้าลงบนโต๊ะกล่าวว่า นี่คือของที่โกบ้อพี่สาวหรือน้องสาวของภรรยาเล็กเสียวเอี้ยซื้อไว้สั่งเราส่งมาให้เล็กเสียวเอี้ยแกล้มสุรา เล็กเซี่ยวหงงงงันวูบจึงกล่าว ข้าพเจ้าคือเล็กเซี่ยวหงแต่ข้าพเจ้าไม่มีโกบ้อ ต้องมีแน่นอนเพราะเหตุใด หากโกเนี้ยนางนั้นไม่ใช่โกบ้อของท่าน ไฉนยินยอมจ่ายเงินห้าสิบตำลึงซื้อไก่ป่าเหล่านี้และจ่ายเงินอีกห้าตำลึงใช้เราส่งมาเพียงแต่ เล็กเซี่ยวหงถามว่าเพียงแต่อะไร นางบอกว่าเล็กเสียวเอี้ยมีคิ้วสี่คิ้ว เรามองปราดเดียวก็ดูออกแต่ท่านคล้ายมีเพียงสองคิ้ว เล็กเซี่ยวหงคิดปั้นหน้าเคร่งเครียดแต่ยังอดหัวเราะไม่ได้กล่าวว่า ท่านเคยเห็นคนมีคิ้วสี่คิ้วตั้งแต่เมื่อใด เนื่องเพราะเราไม่เคยเห็นดังนั้นคิดมาชมดู โกบ้อเรามีลักษณะอย่างไร เป็นดรุณีน้อยนางหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงถลึงตากล่าวว่า ท่านอายุสูงวัยปูนนี้มีโกบ้อเป็นดรุณีน้อยหรือไม่ เราความจริงไม่เชื่อแต่นางบอกว่านางแม้อายุยังเยาว์แต่ศักดิ์ศรีสูงยิ่งมีหลานผู้หนึ่งเรียกว่าหวยมั่วเล้าปีนี้อายุห้าสิบเศษแล้ว เล็กเซี่ยวหงเหลียวหน้ามายังหวยมั่วเล้าคิดหัวร่อกลับหัวร่อไม่ออก หวยมั่วเล้ากลับยิ้มออกมากล่าวว่า เรามีป้าเช่นนั้นคนหนึ่งจริง พรานป่านั้นงงงันอีกครากล่าวว่าท่านคือหวยมั่วเล้า ปีนี้อายุห้าสิบเศษแล้วอืม เรารักษาสุขภาพตลอดมาดูไปอายุยังยาวยิ่ง รักษาสุขภาพอย่างไรเราเราร่ำเรียนได้หรือไม่ นั่นง่ายดายยิ่ง เรารับประทานไส้เดือนวันละสิบห้าตัวจิ้งจกยี่สิบตัวและเนื้อคนสามชั่ง พรานป่านั้นเบิกตาจนแก้วตาแทบถลนออกมาพลันหันกายวิ่งตะบึงจากไป เล็กเซี่ยวหงถึงกับตะเบงเสียงหัวเราะออกมา หวยมั่วเล้าก็กล่าวว่า ท่านกล่าวไม่ผิด นางปีศาจน้อยสามารถหลอกคนตายกลายเป็นคนเป็นจริงๆขณะว่ากล่าวคล้ายจงใจคล้ายไร้เจตนาชี้ตะเกียบไปยังหน้าต่างซ้ายมือ เล็กเซี่ยวหงพลันลอยตัวขึ้นตีลังกากลางอากาศแผ่พุ่งพลังฝ่ามือผลักหน้าต่างซ้ายมือออกร่างพุ่งตามติดออกไปนอกหน้าต่างหลบซ่อนด้วยดารุณีน้อยถักเปียสองเส้นนางหนึ่งกำลังเม้มปากลอบหัวเราะ นางคือเสียงกัวซ้อยีจริงๆ เล็กเซี่ยวหงยื่นมือปราดออกตะปบเปียเส้นหนึ่งของนางฉุดดึงเข้ามาภายในร้านกล่าวว่า เป็นนางปีศาจน้อยนี่เองนางไม่เพียงคิดเป็นโกบ้อเรายังคิดเป็นป้าของท่าน เสียงกัวซ้อยีเชิดปากน้อยๆกล่าวว่า ผู้อื่นเพียงกล่าวล้อเล่นท่านแม้ไม่เล่นด้วยก็ไม่ต้องคว้าจับเปียของผู้อื่นหวยมั่วเหลายิ้มพลางกล่าวเสริมขึ้น อย่าว่าแต่ผู้อื่นจ่ายเงินห้าสิบตำลึงเลี้ยงท่านรสชาติของไก่ป่าก็ไม่เลว ท่านแม้ไม่สำนึกตื้นตันอย่างน้อยสมควรเกรงอกเกรงใจต่อผู้อื่นบ้าง เล็กเซี่ยวหงหัวร่อพลางคลายมือเสียงกัวซอยีย่อกายมุดปราดดุจสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยมุดลอดซอกแขนเล็กเซี่ยวหงไป เล็กเซี่ยวหงยื่นมือตะปบปราดคว้าเปียของนางอีกครากดร่างของนางนั่งลงบนเก้าอี้แค่นหัวร่อกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีวาจาหลายประโยคคิดถามท่าน ท่านทางที่ประเสริฐกล่าวตามความสัตย์ห้ามไม่ให้โป้ปดแม้สักคำเดียว หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า ท่านไฉนสะกดติดตามพวกเรา เสียงกัวซอยีกล่าวว่า เราไม่ได้สะกดติดตามพวกท่านต่อให้สะกดติดตามก็ไม่อาจตามทัน วาจานี้กลับเป็นความจริงเล็กเซี่ยวหงจึงกล่าว ท่านสอบพบพวกเราได้อย่างไร เราทราบว่าพวกท่านเดินทางมาเสาะหาไซมึงช่วยสอบดังนั้นล่วงหน้ามาก่อน ท่านรออยู่ที่นี้ตลอดเวลา เรารออยู่ที่นี้หนึ่งวันเต็มๆกระทั่งเสื้อผ้าไม่ได้ผลัดเปลี่ยนน้ำก็ไม่ได้อาบเริ่มมีกลิ่นตัวหากท่านไม่เชื่อลองสูดดมดูหวยมั่วเหลาอดหัวร่อมิได้เล็กเซี่ยวหงได้แต่กระแอมกล่าวว่า ท่านรอพวกเราใหญ่กัน เนื่องเพราะพวกเรามีความลับประการหนึ่งคิดบอกต่อท่าน ความลับอันใด เสียงกัวเซาะยีพลันล้วงนางแอ่นสีทองซึ่งแกะสลักอย่างประณีตงดงามออกมาตัวหนึ่งกล่าวว่า ท่านดูนี่เป็นของซึ่งเราเก็บได้จากสวนดอกไม้วันนั้น เล็กเซี่ยวหงรับมาชมดูแต่ดูไม่ออกว่านี่มีความลับใดเคลือบแฝง เสียงกัวเซาะยีกล่าวอีกว่า นี่เป็นของซึ่งบิดาเรายามมีชีวิตมอบต่อเจเจเรา เจเจเรายึดถือเป็นของวิเศษร้อยกับสร้อยทองห้อยติดตัว เราคิดขอยืมห้อยสักสองวันนางยังไม่ยินยอมแต่ตอนนี้ ตอนนี้กลับถูกเราเก็บได้จากพื้น อาจบางทีเป็นนางทำตกหล่นโดยไม่ตั้งใจ ไม่เด็ดขาด คงเป็นตอนที่ผู้อื่นเคลื่อนย้ายซากศพนางบังเอิญทำตกหล่น ดวงตานางเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำกระทั่งซุ้มเสียงก็แปลเปลี่ยนเป็นสั่นเครือเล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าเจ้เจ้ท่านตายแล้ว เสียงกัวซอยีขบริมฝีปากกล่าวว่า เราไม่เพียงทราบว่านางตายแล้วทั้งยังทราบว่าผู้ใดฆ่านาง ผู้ใด เป็นเปียเจ้ของเรา เป็นกงจูหงสา เสียงกัวซอยีขบกรามกล่าวว่าเป็นนางเองนางไม่เพียงฆ่าเจ้เจ้เราทั้งยังทำร้ายมือกระบี่ทะลวงไส้ท่องโดดเดี่ยวพันลี้และลิ้วอื้อหึงคนทั้งสามล้วนถูกนางทำร้ายถึงแก่ชีวิต อืม เราเห็นนางกับลิ้วอื้อหึงพำนักในโรงเตี๊ยมหลังหนึ่งสนทนาไปสนทนามาพลันซัดปวยหงจำเข็มหงบินของนางปลิดชีวิตลิ้วอื้อหึงจากนั้นซ่อนซากศพไว้ใต้เตียง อ้อ เสียงกัวซอยีกล่าวว่า เข็มหงบินเป็นอาวุธลับประจำตัวของนางพอสะกิดโลหิตพิษจะจู่โจมหัวใจ เจ้เจ้เราคงถูกนางใช้อาวุธลับชนิดนี้ฆ่าทิ้งเพียงไม่ทราบนางซุกซ่อนซากศพเจ้เจ้เราไว้ที่ใด ไม่ทันกล่าวจบน้ำตาก็ไหลหลั่งออกมาเล็กเซี่ยวหงทอดถอนใจกล่าวว่า คำพูดของท่านสมเหตุสมผลคล้ายเป็นความจริงแต่ข้าพเจ้ากลับไม่เชื่อ หยุดเล็กน้อยจึงถามว่ากงจูหงสากับพวกท่านเป็นเปียเจ้เปียม่วยใหญ่ต้องทำร้ายเจ้เจ้ท่าน ผู้ใดทราบอาจบางทีนางลอบอาฆาตแค้นเจ้เจ้เรา เนื่องเพราะเจ้เจ้เราเฉลียวฉลาดกว่านางงามสครานกว่านาง เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่าลิ้วอื้อหึงเรา มันทำงานให้กับกงจูหงสากงจูหงสาใหญ่ต้องทำร้ายมัน เราก็ไม่ทราบแต่ตอนที่นางทำร้ายลิวอื้อหึงเราลอบดูอยู่นอกหน้าต่างเห็นเหตุการณ์กับตา ไม่ทันกล่าวจบก็กล้ำกลืนวาจาไว้แต่กลางคัน หลิวอื้อหึงที่ถูกกงจูหงสาซ่อนไว้ใต้เตียงพลันปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าสายตา หลิวอื้อหึงปรากฏกายที่หน้าร้านเดินช้าๆเข้าร้านมา ภายใต้แสงจันทร์สาดส่องใบหน้าบิดเบี้ยวจนน่าสะพรึงกลัวแต่สีหน้ามันสงบราบเรียบซุ้มเสียงก็นุ่มนวลยิ่งกล่าวกับเซียงกัวซ้อยีว่า ท่านอยู่เบื้องนอกเล่นพอแล้วอ้วงเอี้ยสั่งเรามารับท่านกลับไป เซียงกัวซ้อยีเบิกตากลมกว้างกล่าวว่าท่านยังไม่ตาย ดวงตาหลิวอื้อหึงทอประกายหดหู่กล่าวว่า บางครั้งคิดใคร่ตายก็ไม่ง่ายดายนัก กงจูหงสาเล่า นางก็ต้องการให้ท่านรีบกลับไป ตอนนี้ท่านอายุยังเล็กรอจนท่านเติบใหญ่ค่อยออกมาก็ไม่สาย ได้ยินเสียงม้าร้องผสานเสียงกับล้อรถบด ได้ยินเสียงม้าร้องผสานกับเสียงล้อรถบดกับพื้นรถม้าคันหนึ่งแล่นมาถึงหน้าร้านเป็นรถประดับดอกไม้สดซึ่งเล็กเซี่ยวหงเคยนั่งโดยสาร หลิวอื้อหึงกล่าวว่า ท่านขึ้นรถเถอะ นอนหลับบนรถตื่นหนึ่งก็ถึงบ้านแล้ว ในที่สุดเซียงกัวซอยีติดตามหลิวอื้อหึงขึ้นรถแต่โดยดี เล็กเซี่ยวหงมองตามเงาหลังนางจนลับตาต้องทอดถอนใจกล่าวว่า นางความจริงเป็นดรุณีน่ารักไฉนชมชอบพูดปด หวยมั่วเล้าพลันกล่าวว่า ทุกผู้คนพูดปดโดยมีเหตุผลมีบ้างพูดปดเพื่อหลอกลวงผู้อื่นบางคนกลับพูดปดหลอกลวงตัวเอง ยังมีบ้างบางคนพูดปดเพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้อื่น เนื่องเพราะนางไม่ได้รับความสนใจจากผู้อื่นตั้งแต่เล็ก ถูกแล้ว แต่เล็กเซี่ยวหงทั้งสองคิดไม่ถึงในคำโป้ปดของเซียงกัวซอยียังมีความจริงอยู่เป็นความจริงที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อน เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า หากคนชนิดนี้กระทำผิดก็สมควรให้อภัย ไม่ทันกล่าวจบพลันเห็นลิ้วอื้อหึงปรากฏขึ้นที่หน้าประตูอีกครากล่าวช้าๆซอยีให้เราถ่ายทอดบอกต่อท่านประโยคหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงกำลังฟัง ในดวงตาที่น่าสะพรึงกลัวของลิ้วอื้อหึงพลันปรากฏรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่า นางบอกว่าเมื่อครู่นางลืมกล่าวกับท่านตอนที่ท่านไม่มีหนวดดูไปทั้งหนุ่มขึ้นทั้งหล่อเหลากว่าตอนที่ท่านไว้หนวดมากนัก ตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านหมื่นเหมยของไซมึงช่วยสอบเล็กเซี่ยวหงใช้ปลายนิ้วลูบคำเหนือริมฝีปากตลอดเวลา คล้ายปรารถนาให้หนวดรีบงอกเงยออกมา วันนี้คนทั้งสองเข้าสู่มณฑลสัวไซพำนักในโรงเตี๊ยมเล็กเซี่ยวหงยังคงใช้ปลายนิ้วลูบคำเหนือริมฝีปากตัวเองหวยมั่วเหลายิ้มพลางกล่าวว่า เราไม่เคยเสียใจที่ตนเองมองไม่เห็นแต่ตอนนี้กลับคิดใคร่ดูว่า หลังจากที่ท่านถูกไซมึงช่วยสอบบังคับให้โกนหนวดทิ้งที่แท้มีลักษณะอย่างไร เล็กเซี่ยวหงแค่นเสียงดังเฮอะกล่าวว่า ย่อมต้องหนุ่มขึ้นหล่อเหลาขึ้น อย่างนั้นการก่อนท่านไฉนไว้หนวด เนื่องเพราะข้าพเจ้าหล่อเหลาพอแล้วเกรงว่าสตรีในโลกล้วนลุ่มหลงข้าพเจ้าจนตาย เพิ่งกล่าวจบปรากฏคนส่งเทียบเชิญมาสองฉบับบนเทียบเขียนข้อความว่า จัดเตรียมสุราจืดชืดเลี้ยงรับขวัญท่านขอเชิญให้เกียรติไป ตอนท้ายลงนามหุนเทียนแชร์ คำพูดสั้นๆไม่กี่ประโยคตัวหนังสือเที่ยงตรงน้ำหมึกดำยิ่ง ดังนั้นอักษรทุกตัวนูนขึ้นมาเล็กน้อยต่อให้เป็นคนตาบอดก็สามารถใช้ปลายนิ้วคลำถูก หุนเทียนแชร์เป็นจ้งก้วงพ่อบ้านตึกประกายอัญมณีของเงี่ยมทิสั่งหนึ่งในสามขุนนางทรยศ เล็กเซี่ยวหงเดินทางมายังมณฑลซัวไซเพื่อเสาะหาเงี่ยมทิสั่ง คิดไม่ถึงเล็กเซี่ยวหงเพิ่งเหยียบย่างเข้ามณฑลซัวไซ หุนเทียนแชร์ก็ส่งเทียบเชิญมาหวยมั่วเล้ายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ดูท่าหุนจงก้วงเป็นคนมีมารยาทยิ่ง คนส่งเทียบเชิญเป็นเด็กหนุ่มคารมคมคายน้อมกายกล่าวว่า หุนจงก้วงสั่งไว้หากท่านทั้งสองยินยอมให้เกียรติให้ผู้ต่ำต้อยนำท่านทั้งสองไปยังตึกประกายอัญมณี หุ่นจงก้วงรอต้อนรับอยู่แล้ว เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า มันทราบได้อย่างไรว่าพวกเรามาแล้ว เด็กหนุ่มนั้นยิ้มพลางกล่าวว่า ในรัศมีแปดร้อยลี้นี้ไม่ว่าเกิดเรื่องใหญ่น้อยใดหุ่นจงก้วงล้วนทราบได้